โอ้โห
ว้าว
อื้อหือ
เหลืองจัง
ชีสตายแล้วนะผมว่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทำอะไรนะครับสองพี่น้อง
ทำทุเรียนอบชีสครับผมทำให้พี่มิกกินคุณผู้ชมวันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มิกไปค่ายเนาะ
ใช่ครับผม
เข้าค่ายแล้วเหรอ
ใช่
เข้าค่ายครับกลับค่าย
โอ้โหสิบห้าวันเร็วมากเลย
เร็วมาก
แป๊บเดียวเองนะ
เออวันนี้ก็ ทำทุเรียนให้กินครับผม ทุเรียนอบชีส
ทุเรียนอบชีส
เราผ่ากลางแล้วก็ชีสยัดลงไปครับ เดี๋ยวกรอบๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวเจอไฟปุ๊บมันสุกเลย
ใช่
แล้วก็หอมชีสด้วย
ใช่แล้ว
ขนาดชีสนี่ยังไม่ได้ยังไม่ได้อบนี่ยังหอมเลยครับผม
วันนั้นน่ะยืดมากเลย
ยืดมากกว่านั้นนะ
เหมือนกับพิซซ่า
พิซซ่า
พิซซ่าเลย
พูดถึงแล้วอยากกิน
นนเอาแต่ชีสนะ อย่าไปเอาอะไรใส่ลงไปนะ
อะไร
เดี๋ยวไปเอาขี้
ฮะ
ขี้เล็บเข้าไปนะ
มีผมตัดเล็บแล้ว
โอเค เร็ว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 เดี๋ยวจะมืดแล้วรีบ
โอ้อันนี้คือสุดยอดอะ
นะเอากี่พูก็ใส่ไปเลยครับ มีเต็มถาดคุณผู้ชมเราเรียนวันนี้ นี่ใส่ไปเลยนี่ อ่านี่ยัดไปยัดไปเลยครับ
โหตกหมดเลยอ่ะ
เอามาลองบนถาดดิเอามาลองบนถาด
ผมทำไม่เป็น
จะมืดแล้วครับ จะมืดแล้วเร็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 ว กระจับ
เอาลงเอานนเอาลงเตาเลยเดี๋ยวพี่ยัดให้มา นนเอาใส่เตาเลย
โอเค
ร้อนไหม
ยังไม่ร้อน
ขยับพริก
โอ้วันนี้จองเลยไหน
อ๋อ
อันนี้
ปูใหญ่นี่นะ โอ้ย
ใหญ่มาก นี่ไว้ตรงกลางก่อน เออ เดี๋ยวมันจะพลิก
นี่
นั่นแหละ
อุ้ยเอาอีกหน่อยไหมพี่เกม
แล้วก็เล็กไว้ข้างด้านข้าง
เอายกไป
นี่อะไรเล็กไว้ด้านข้างเลย
ทำไมเราทำเลอะเทอะกันจัง
นี่แหละใส่ไม่ได้หั่นเดี๋ยวเราเก็บอีกที
นั่นแหละ
โอ้ย
โอ้แค่นี้จะเต็มถาดแล้วนี่
สุด ปึ๊บ
อือหือ
มีที่ใส่ไหม
อืม
ใส่ใช่ไหม
ถ้ามีที่ใส่อีกเดี๋ยวเราก็
นี่นี่นี่เนี่ย
พอแล้วเหรอ
เอาชีสใส่ชีสใส่อีกชีสใส่อีก
ได้แค่นี้เหรอ ทุเรียนอ่ะ ได้กี่พูเองสองสามพูเองเหรอ
มันไม่โหพี่เกม
อ๋อเอาแค่นี้ก็พอก่อนก็ได้
ใส่ใส่ชีสอีกนี่นี่อันนี้นี่
นี่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ อือหือ เอาเอา
มันจะทะลักก่อนยังไง
ชีทะลักเดี๋ยวมันยืดยุบลงไปครับ
นั่นแหละ ยุบลงไปโดนความร้อน
นอนอ้านี่ นี่อ่ะ
นั่นแหละ
ใส่น้อยมันไม่ยืดไง นี่
อืมล้นเลย สิบห้านาทีคุณผู้ชม
เอาไฟสักสี่ร้อยได้ไหม
เอาไฟแรงสุดเลย
แรงสุดเลยให้มันเกรียม
อืมนั่นแหละ มันไม่ใช่ไหมยิ่งไหม
อ๋อถึงว่าทำไมเมื่อกี้ไฟมันไม่ติด
ไม่ได้กดนี่ไง
ยิ่ง ยิ่งยิ่งไหมยิ่งหอม
โอ้โห
อื
วอร์มเตาตั้งนาน
อ
<laughs>
อย่างละมุน
อืม สุดยอด
อืม
เดี๋ยวไอ้ลองอันนี้
อืม หวานมัน
อันนี้มันจะหอมแบบหอมชีสอ่ะ
เดี๋ยวอิ่มก่อนเด้อ
กัด
เอาเลย เอาให้มันแบบว่าข้างบนไหม้นิดนึงนะพี่เกม มันจะได้แบบว่าสีน่ากิน
หอมชีสอ่ะ
ชีสนมวัว
กินชีสเล่นเหรอ
หอมมันยังไม่สุกด้วย
เค็มๆเลยนะ
กินได้เหรอไม่สุกอ่ะ
กินได้
ไม่สุก แต่มันหอม
เออ
เค็มๆดีอะ
ไม่อบหรอมั้งเรากินเลยเลยไหม
<laughs> อบก่อน มันยังไม่ยืด
โอเคครับผู้ชมเดี๋ยวรอสักครู่รอสุกเดี๋ยวเรามากินกันนะครับผม
เปิดดูก่อนไหมพี่เกม
อ่าเราเปิดดูก่อน
ผมเห็นตรงนี้เหมือนมันจะไหม้นิดหน่อยละ ผมลองเปิดดูก่อนนะ
โอ้
ว้าว
อือ
เหลืองจัง
ชีส ตายแล้วนะผมว่า
ตัวไหนไม่
นี่นี่นี่เห็นมันไหม้ไหม
ครับกลับไหมกลับไอ้ที่มันไม่ค่อยเหลืองอ่ะ ฝั่งนี้มิก
ทางไหน
นี่เนาะเออนั่นแหละ
นี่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 
ตรงนี้บอแมนชีสและตีไม่อะไอ
ทุเรียน
มันไม่ได้ไหมมันมันเหลืองนี่แหละอย่างนี้แหละอร่อย
มันเหลือง
อันนี้พริกนิดนึง เออ นั่นแหละมันจะเหลืองพริกไปฝั่งนู้นดิ อีกกี่นาทีครับ
ห้านาที
อ่าโอเค
ให้ตรงนี้มันอันนี้
อีกห้านาทีคุณผู้ชมใกล้สุกแล้วครับผมเอาเหลืองๆนิดนึง
อืม
ได้เวลาแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยเหลืองมาก โอ้ยกรอบเลยคุณผู้ชม
อ่ะเอาเลยครับ
น่ากินนะ
นี่นี่นี่กรอบพอดีเลย
อ่ะ
นี่ เอาเลยไอ้เอาเลย
ร้อนไหม
มือมือเหล็ก <laughs> อ่ะ
หยิบขึ้นมาเลย
จับตรงนี้มันจะไม่ร้อน นี่คุณผู้ชม
อุ้ยหอมชีสด้วย
เนี่ยผมอยากให้มันเป็นอย่างเงี้ยกรอบๆเงี้ยมันจะอร่อยมากเลย
ลองชิมลองชิม
อืมนุ่ม
อืม อืมอืมต้องแบบนี้แหละ
อืม ชีสยืดด้วยอุ้ย <laughs> ชีสยืดด้วย
โอ้โห วันนั้นคือ เละไปคุณผู้ชมวันนี้พอดีเลย อุ้ยทุเรียนหวานนะเนี่ย
อุ้ยหอมชีสด้วย
อืมดู
อืม อร่อยมาก
ยืดไหม
ยืดมาก อืมหอม หอมชีสครับผมทุกคน มาครับ
ชีสอันเนี้ยหอมมากเลย
ชีสครับผมทุกคนทุเรียนอบชีส อืมกรอบชีสกรอบเลยครับผม อืม
มืดเลยคุณผู้ชมครับ ระหว่างอบนะครับผมใช้เวลาประมาณ
ครึ่งชั่วโมง
ยี่สิบนาทีเนาะ
เกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกัน
มาผมลองชิมหน่อย โอ้โห
โอ้โห
อื้อหือกรอบ
ตกใจหมดเลย
อื้อหือ ชีสมันมีความเค็มนิดๆคุณผู้ชมแล้วก็มีความหอมมาก ชีสนมวัวครับผม ทุเรียนมีความมันยิ่งตรงที่แบบ ไม่ไหม้เลยนะคุณผู้ชมเหลืองๆเลยนะเหมือนทุเรียนทอดเลยนะครับผม
มันหอมมาก
มัน ละมุน หอมชีส ครบรสครับผม
ไม่ได้กินได้เลยไหมพี่เกม
กินได้กินได้
อบแล้วอะอบแล้วอะอบแล้วอะ
มันจะกรอบ ลองดู
อืมทุเรียนก็หวานหวาน ทุเรียนเหมือนด้านนอกแบบด้านนอกอันนี้แหละพี่เกม เหมือนตรงหนังมันหนังเขาแบบเขาเรียกว่าอะไร <laughs> ตรงหนังเขาแบบกรอบๆครับผม
คนถ่ายพูดไม่ได้ยืดอยู่
อืม
พี่ลืมบอกไงว่าต้องอบๆให้มันกรอบๆมันจะได้เหมือนทุเรียนทอดข้างนอกอ่ะ
อืม มันมีอันหนึ่งที่ผมยัดโคตรเยอะเลย
นี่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  ไอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อืมใช่ไหม
เออลองฝั่งนู้นอ่ะฝั่งนู้นอร่อยไหม
อืม ชิ้นนี้ชิ้นนี้
อืม
ชิ้นนี้ยืดแน่นอน
ฝั่งนู้นอร่อยแน่อร่อยแน่นอน
อันนี้ด้วยเนี่ย
หอมอ่ะ
อือหือคุณผู้ชม
อืมหวาน
เนื้อมันจะละเอียดไปเลย
ใช่
เนื้อมันจะ
ละมุน
ละเอียดเหมือนกับไอศครีมเลยคุณผู้ชม
คล้ายๆมันไปเลย
ใช่ อื้อหืออร่อยมากอ่ะ คุณผู้ชมลองทำได้นะครับผมครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้ว
อร่อยมาก
ที่เราทำกัน
อร่อยเนาะหอม
แต่ต้องกินร้อนๆถ้าเย็นไม่อร่อย
ชีสจะไม่ยืด
ผมลองแล้วถ้าแบบเราเก็บไว้เย็นอ่ะ ทุเรียนมันก็จะกระด้างด้วย แล้วก็ชีสมันจะไม่ยืดด้วยต้องกินนี่แหละเปิดปั๊บปุ๊บก็กินกันเลยนะครับผมอย่างนี้เลย ก็ทนร้อนนิดนึงแต่ก็อร่อยครับผมเหมือนพิซซ่าถ้าเราเก็บไว้นานปุ๊บมันก็กระด้าง พิซซ่าก็ต้องกินร้อนๆอันนี้ก็เหมือนพิซซ่าแหละ อบชีสเหมือนกัน ฝั่งนู้นฝั่งนู้น ฝั่งนู้นอร่อยที่นั่นแหละเหลืองๆน่ะ
ฝั่งนี้พี่เกมจองไว้
<laughs> ไม่ได้จองหรอกมันไม่ค่อยเหลือง เอาแล้วแต่เอาไหนก็แล้วแต่
ผมว่าผมอยากกินอันนี้ โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย เฮ้ย นี่แหละ
อืมมันออกจากชีสมันออกจากทุเรียนผม
อันนี้ผมใส่ไปเยอะเลย
อืมมันออกจากทุเรียนผม อืมหอม
อร่อยวะ
อืม
ยิ่งทุเรียนแบบ ทุเรียนดิบๆอ่ะ
แม่นสุกเลย
มันยิ่งมันยิ่งละเอียดอ่ะ
ใช่
เนาะ
แล้วก็หวานมาในตัวเลย
อืม
อืมอืม อืม
ดูกับไอ ทุเรียนมันดิบอ่ะ
ใช่
มันแบบ
อุ้ยแต่ในในนุ่มไปเลยนะพี่เกมดูแล้ว
ละเอียดมากใช่ใช่
อืม
รีบกินนะพรุ่งนี้เข้าค่ายเด้อ
ใช่
พรุ่งนี้เข้าไปอยู่ในกรมแล้ว
ไม่ได้กินแล้ว
ลามาสิบห้าวันคุณผู้ชมหมดเวลาแล้วครับผม
เวลาหมดอายุ
เวลาหมดอายุแล้ว
เร็วนะแป๊บเดียว
เดี๋ยวนู่นนะครับผมต้องรอเดือนหน้าพี่ว่านะกลางเดือนเมื่อไหร่จะได้กลับมาอีก
น่าจะครับผมไม่ก็งดลา
ไม่งดหรอก ถ้าไม่มีการฝึกอะไรเดี๋ยวเขาก็ปล่อย
ต้องรอดูครับผมไปลุ้นเอา
ยืดมาก
อ๋อนู่นนู่น ฝั่งนู้น นั่นแหละ อันนี้รับรองว่าจะหอมเหมือนทุเรียนทอด
อุ้ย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 
เฮ้ยโอ้โห
อุ้ยมาหมดเลยพี่เกม
ไปหมดเลยอะ
มาหมดเลย อืมชี้มาหมดเลย
ตั้งใจไหมเนี่ย
ไม่ตั้งใจแต่เจตนา หรือจะยืดขนาดไหน อืมอืมอุ้ย
มันยิ่งยืดมันยิ่งอร่อยนะ
อืม หอมมาก อืมอืมเฮ้ยบัวบัวบัว หมดเลยโอ้ อืม น่าชอบชอบกันที่มันใหม่
มันหอมนะ
ๆอืม อิ่มเลยอิ่มชีส
มันมันกว่าทุเรียนตอนที่ยังไม่อบนะ พอมาอบอย่างเงี้ยมันมันกว่า
อันนี้ทุเรียน เละ
ทุเรียนสุก
ว้าวคนละอย่างเลยไอ้ ลองชิม หวานคนละแบบกันนี่เลย
ไม่ชิมอันนี้อร่อยแล้ว
นี่ไม่หวานไปเลยพี่เกม
อันนี้ทุเรียนสุกครับคุณผู้ชมอืมตรงนี้
อันนี้ข้าวโพดอ่อนครับผม
อันนี้ข้าวโพดอ่อนครับ วันตุ๊บเลย หมาอะไรชื่อข้าวโพด เพราะมันอยู่ในในป่าข้าวโพด เขามาปล่อยแล้วก็เก็บมาครับคุณผู้ชมเก็บมาเลี้ยง
หมาน้อยในปลาข้าวโพด
ตัวนี้อ้วนตุ๊บเลย
อันนี้ไม่หวานนะ
ใช่ไหม บอกแล้ว
มีสปูดด้วย
อืม
อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ
อืม
วันนั้นตากินไหมนนท์
อืม
วันนั้นเราไปอ่ะ ใครกิน
ผมเอาไป อบซ้ำอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตากินไปพูหนึ่ง เขาบอกว่าหวาน หวานเกิน
ไม่กิน
เขากินไปพูหนึ่ง
ไม่กินเลย
นอกนั้นผมเอาหมดเลย
อื้อหือ
<laughs> ยายกินไม่ได้มันหวาน
เดี๋ยววันนี้เอาไปให้แม่มิกบ้าง
อืม
ไม่หมดหรอก มีไหมตู้อบที่บ้านอ่ะ เออ ไปอบซ้ำ เหมาะเลยอ่ะ น้องอีกสองสามคนคุณผู้ชม
แต่ไปอบรอบสองมันกรอบกว่าเดิมนะ
อร่อยกว่าเดิม วันนี้ก็มิกก็ได้กินละ วันนั้นเห็นมิกบอกว่าอยากกินทุเรียนอบชีส
อยากลองกินใช่
วันวันแรกที่มิกลามาผมกับนนท์ทำไง แล้วก็มิกอยู่ในเมืองก็เลยไม่ได้กิน วันนี้ก็วันสุดท้ายที่อยู่บ้านละพรุ่งนี้ก็เข้าค่ายแล้วก็ทำให้กินเลยนะครับผม
ครับผม
คลิปนี้ผมกับน้องๆก็ขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไปพบเจอกับผมและนนท์สองคนในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ